ก่อนจะ show นี้ต้องบอกเลยนะครับว่า เราทุกคนเตรียมพร้อมเพื่อที่จะทำสิ่งหนึ่งให้กับคุณผู้ฟังชาวสามแยกทุกคน
ครับ
เรามีความสุขทุกครั้งนะครับที่มีเพจเข้ามาสายโทรศัพท์เข้ามานะครับมีการเจอกันข้างนอกแล้วยังถามถึงว่าสามแยกจะพูดอะไรกันในสัปดาห์ต่อไปนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
พี่โจจะมาไหมนะฮะเพราะลาบ่อยนะครับ
ฮะ
ก็ เรามีความสุขนะฮะที่รู้สึกว่าส่วนหนึ่งที่เราทำออกไปเนี่ยมันได้สะกิดอะไรในใจของคุณบ้าง
ครับ แล้วก็จากทั้งหมดนะครับทุกความรู้สึกนะครับบางทีอาจจะมีแบบโอ้ยพวกนี้ปากจัดจังเลยมันก็หน้าตาน่ารักดีก็ให้อภัยมันไป
ครับ และก็นะครับความ
เราอยากให้คุณคิดแบบนั้นนะครับและที่เราแซวๆกัดๆเนี่ยนะครับก็เพราะว่าเรารักคุณทุกคนเลยครับ
แน่นอนครับ ความรู้สึกทั้งหมดของพวกเรานะครับ ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นเพลงดังต่อไปนี้นะครับ
หนึ่งสองสาม
One, two, three, four. เห็นไหม
หากรู้สึกหิว ก็ไม่ควรไปบีบซิว สั่งผัดซีอิ๊ว นั่งกินเป็นเรื่องราว
อยากจีบสาวสักคน ถ้ากิ๊กกับแฟนเด็กช่างกล อาจส่งผลให้โดนทุบตี เจ็บจัง
หากเธอเหงา เราจะโอ ถ้าอยากให้โซให้ฟังเรา อกหักจะช่วยดามสามแยกปากหวาน
สามแยกปากหวาน
คืนวันเสาร์ฟังปากหวานเธอจะดูมีรสนิยม
รอคอยใครบางคนมาหน้าใหม่
ตึม
ตึมตึมตึม
ฟังทุกความเห็น
ตึมตึมตึม
ประเด็นคุยก็หลากหลาย มีตอบจดหมายแจกตังเราก็ยังมี
ที่ไม่มี ก็เพียง สาระและความประพฤติดี จนบัดนี้ก็มีแค่ยามที่ฟังเรา
หากเธอเหงา
เราจะโอถ้าอยากให้โซให้ฟังเรา อกหักจะช่วยดาม
สามแยกปากหวานสามแยกปากหวาน
คืนวันเสาร์ฟังปากหวานเธอจะดูมีรสนิยม
รอคอยใครบางคนมาหน้าใหม่
ดึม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 สุดจะคืนคม ทุกคนชมว่าปากหมา งูวัยชรา
จริง
พูดจาก็แสนกินตวนเล่นคำพวนหากิน มีสินรุงรังแทบท้ายตัว เด็กหวาดกลัวเพราะแกชอบอำ แหลกลาน
หากเธอเหงา เราจะโอ ถ้าอยากให้โซให้ฟังเรา อกหักจะช่วยดาม
สามแยกปากหวานสามแยกปากหวาน
คืนวันเสาร์ฟังปากหวานเธอจะดูมีรสนิยม
รอคอยใครบางคนมาหน้าไหม
ตึมตึม ตึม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 ลิงในรางแหนม คือสิ่งที่เป็นตัวเขา สุดจะขี้เหนียว เป็นดีเจเคี้ยวลากดินวางเป็นลี ทุกครา นักร้องดาราศิลปิน รอบกายเขาสาวลุมล้อมรุม อาเจียนแด
หากเธอเหงา เราจะโอ ถ้าอยากให้โซให้ฟังเรา อกหักจะช่วยดาม
สามแยกปากหวานสามแยกปากหวานคืนวันเสาร์
คืนวันเสาร์
ฟังปากหวานเธอจะดูมีเราดีมีรสนิยม
รอ
คอยใครบางคนมาหน้าไหม
มาหน้าไม้มาหน้าไม้
ตึมตึมตึม
เหล็กที่ดัดฟัน
ตึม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 
ไม่ช่วยดัดนิสัย
ตึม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 
ใจอยากเป็นแตว
ตึมตึมตึม
แต่ใจอยากโชว์แมนใครอยากพอ
ตึมตึมตึม
เขาขายยา เพื่อนฝูงวางใจอุดหนุนกัน ทราบภายหลังว่าเป็นยาบ้า เราเกือบสวย
ตึมตึมตึม
หากเธอเหงา เราจะโอ ถ้าอยากให้โซให้ฟังเรา อกหักจะช่วยดาม
สามแยกปากหวาน
สามแยกสามแยกสามแยก
คืนวันเสาร์ หวาน
เธอจะดูมี
ดูดี
รสนิยม
รอคอยใครบางคน
มานาไหม
Come on, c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 ome on.
หน้ามา
หน้าใหม่
ตุ้ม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 
ดัง <coughs> ตุ่ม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 
ตุ้มตุ้ม
ดังขนาดนี้
ตึมตึมตึม
พี่ชอจะเข้าใจไหม
ตึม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 
เหนื่อยแทบขาดใจ
ตึมตึมตึม
ไม่เคยจะได้เพิ่มตังค์
อย่าไปหวัง
พวกเรา อย่าคิดจะรวยอย่านึกเชียวทำเป็นเสียวเดี๋ยวโดนยกที
ตึมตึมตึม
ตกงาน
หากเธอเหงา เราจะโอ
ถ้าอยากให้โซ
ให้ฟังเรา อกหักจะช่วยดามสามแยกปากหวาน
คืนวันเสาร์
ฟัง
ฟังปากหวาน
เธอจะดูมีรสนิยม รอคอยใครบางคนมาหน้าไหม
ฉันยังรอเธอหน้าไม้ ตึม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 ฟังกันต่อไป
ฟังต่อไปนะครับ
ถ้ายังไม่เบื่อพวกเรา
อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ
กัดชาวบ้านเขา
จริง
นี่เป็นงานแสนภูมิใจ
อยากเฮฮา อยากครื้นเครง รักษาการที่เหงาใจ ฟังปากหวานรับรองเลิศเลอ กว่าใคร
สุดท้ายแล้ว หากเธอ
เหงา
เราจะโอ ถ้าอยากให้โซ ให้ฟังเรา อกหักจะช่วยดามสามแยกปากหวานสามแยกปากหวาน
คืนวันเสาร์ฟังปากหวาน เธอจะดูมี
รสนิยม
รอคอย
ใครบางคน
ตึง
ขอบคุณมากครับ